วัดความซี้ คำนี้ทำท่าไง เย้
เกือบไม่รอด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะ มาจากทีม Queen Ice ค่ะ
สวัสดีค่ะ โดนัทนะคะ จากทีม Queen Ice ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ มาจากทีม Queen น้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ บีมนะคะ มาจาก Queen ติชาค่ะ
สวัสดีค่ะ แกรมมี่นะคะ จากทีม Queen น้ำตาลค่ะ
สวัสดีเจ้า ใบหมอนเจ้า ทีม Queen ติชาค่ะ
คำว่านางร้าย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ท่าเชิดค่ะ
เชิด
หนึ่งสองสาม มันซ้อมันซ้อวีนแล้วนะ อ่ะหนึ่งสองสาม แล้วเราลองเป็นนางเอกกันบ้างดูนะอ่ะนางเอกนะคะหนึ่งสองสาม
มันจะมีอยู่หนึ่ง มันจะมีอยู่หนึ่ง
เป็นไรอ่ะ
นางเอกน่าสงสารจังเลยนางเอกคนนี้โดนกลั่นแกล้งตลอด
ปลอมค่ะ ปลอมมาก
ไม่ได้คะแนน
เพราะบีมเลยโอ้โห
นางเอกต้องร้องไห้ค่ะ
โอเค
นางเอกก็ไม่ร้องไห้หรอ
ว่าอ้อนค่ะ
อ้อนเหรอ
หนึ่งสองสาม หัวใจ
หัวใจ
หนึ่งสองสาม
เอ้า
อ้าวก็อยู่คนเดียว
มันจะมี หรอ
ก็อยู่คนเดียว นี่ไง อย่างนี้แต่แค่แยก อย่างนี้แต่แค่แยก ก็ได้ เออเห็นปะ
แมวเหมียวค่ะ
แมวเหมียว
หนึ่งสองสาม
เป็นแมวไง
เฮ้ย เราสามคนเหมือนกันนะ
แมวอะไร แมวป่าหรือเปล่า
แมวยั่วสว่าน แมวยั่วสว่านค่ะ หุ่นแมวไม่เซ็กซี่เลยอะ แมวอะไร แมวมันต้องแบบ
เอ้า คือแมวอะไรด้วยพอบีมคนเดียวอีกแล้ว
กระต่ายแบวแบวน่ารักกรุบหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูกระต่ายบีมเลย
นี่มันมา ไอ้คือมา
โอ้โหกระต่ายโอ้โหอย่างนี้ อันนี้มันหมา
โอ้กระต่ายเขาก็มีมือค่ะมือก็อย่างนี้ค่ะ
เหนื่อยค่ะ
She serve เราอยากจะเสิร์ฟคุณผู้ชมกันแบบไหนได้บ้าง มาหนึ่งสองสาม
ยังไงอะ นี่หรอ
ใช่อ่ะทุกคน
เสิร์ฟ
She serve
อะไรอะเนี่ย
ชี้ขอหรือเปล่าชี้ขอไหม
She serve
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
อุ้ยทำไม
อันนี้ถือว่าดี ถือว่าเป็นทำกัน
เออไม่ใช่ที่คิดอยู่เพราะดูเพื่อน she serve นี่คืออย่างนี้แล้ว
เจอคนตรงสเปค เราจะทำท่าแบบไหนอ่ะหนึ่งสองสาม
หุย
ทุกคนเหมือนกันนะคะ
มีความ
มีความเหมือนกัน อันนี้ให้นะ
อันนี้ถือว่าเหมือนใช่ไหมคะ
Support หน่อยได้ไหมคะหนึ่งสองสาม
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
Ending Fairy
หนึ่งสองสามเออสวย
Girl group ต้องเข้าแล้วค่ะ
จริง
สำหรับไอายนะคะก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดนะคะ Dream My รัตติกาลผ่านฝันนะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็โฆษณาต่างๆนะคะ ที่กำลังจะมีผลงานนะคะ เร็วๆนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นางร้ายไทยแลนด์ซีซั่น2ฝากทีม Queen Ice ด้วยค่ะ
สำหรับโดนัทนะคะ ก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลนะคะ IG โดนัททีแล้วก็ TikTok โดนัททีแซค่ะ ก็เข้าไปดูหนังสั้นกันได้นะคะ แล้วก็ฝากทีม Queen Ice ด้วยนะคะสองคนน้องเจนนี่ด้วย
ใช่แคลค่ะตอนนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีละคร แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นละครอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์ทีมน้ำตาลด้วยนะคะ บอกเลยว่าจะทำให้ถึงที่สุดสู้แน่นอนค่ะ
สำหรับบีมนะคะก็ ลูกค้าคะบีมยังว่างนะคะ สามารถ งานละครพิธีกรได้หมดค่ะ เต้นก็ได้ร้องก็ได้สักหนึ่งบทเพลงไหมคะไม่ต้อง
ค่ะ
กันซีนมาก เป็น influ กำลังฝึกอยู่ค่ะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมเราด้วยนะคะ ทีมตีชา
ของแกรมนะคะก็ฝากเป็นยูริแล้วกันเนาะในช่องของ YouTube นะคะ ช่อง Shake Shoulder นะคะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเนาะฝากธุรกิจอีกแล้ว <coughs> นะคะ ก็ใครอยากจัดจ้างรปภบริษัทใจแอนรักษาความปลอดภัยใจแอนโปรดักชั่นนะคะ ติดต่อแกรมมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากให้กำลังใจแกรมในรายการนางร้ายไทยแลนด์ทีมแม่น้ำตาลด้วยนะคะ
ก็ฝากรายการนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่น2ด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของแพลตฟอร์มนะคะบม_ใบหม่อนค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ